โอ้ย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 น้ำแรงเกินคุณพี่ คุณท่านด้วยน้ำแรงเกินแรงมากเหมือนเราเป็นผู้ประสบภัยยังไงไม่รู้เอาเข้าไปขอตั้งหน่อย
ไม่
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมตัดน้ำ แม่ ป้านะป่าหนูทำเอง
คือน้อยค่ะ
เฮ้ยปอดจระเข้
บ่อจระเข้เหรอ
ไก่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 เฮ้ยจระเข้ไก่ไก่
กางเกงหลุดนะ
ผมก็ได้แล้วคุณป้าเหมือนน้ำตกข้างฟ้าที่มันเป็นสไลเดอร์ลงไปเลยเออ
แต่มันแคบไง ตรงนี้มันแคบตรงเนี้ย
พามทำเอง
ไกลไกล
เอาหัวโดน หัวโดน หัวแตกไหมหัวแตกเลือดออกเหรอ
หัวแตะหัวโดนตรงไหน
เลื่อนเนาะเมื่อกี้
ระวังลูกระวังตรงนี้อะ
ระวัง
มันสไลด์ได้นะแต่มันจะพัดลงไปมันไม่อยาก
พูดอะ
อยู่ในเขตบริการพี่เถอะหนู
ไอพี่บริการเขาบอกนะ
มันแรงจริงนะน้ำตรงเนี้ย
มาลงมาลงอย่าไปหนูจะสไลด์
เอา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 
ตรงนี้นั่งได้นะน้ำแรงไม่ไหว
นั่งได้
นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นจุดทำทำทำกันบ้าน น้ำไม่ไหลไปทางนั้นเลยว้ายใช่ใช่จับขาฉันน่ากลัว
กางเกงหลุดตูดอีกแล้วไกลน่ะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วไง
โอ้เดี๋ยว พาเด็กน้อยมานี่ถือกับน้ำขนาดโอ้แรงแล้วเนี่ยน้ำ
ตอนนี้
ตรงนี้ก็ก็เล่นได้แต่ว่ามันไหลไม่แรงเหรอเฟีย
ไม่ถ้าสมมติว่ามันไหลจริงๆ มันจะไหลไปตรงนู้นก็เลยไม่อยากให้เล่นเท่าไหร่
อ่า อ๋อเออ แล้วมันก็จะอันตรายไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ แล้วเข้าไปดูมันเป็นคลิปยาว ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe กับแม่เราด้วยนะคะ กดติดตามด้วย ถ้าทุกคนกดติดตามยอดวิวก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ บ๊ายบาย ไปเล่นก่อน ขอขอเฮ้ยขอก่อน
ต้องมีผู้ใหญ่นะคะ
จ้า
ต้องมีผู้ใหญ่เพราะว่ามันจะอันตรายเด็กๆเออ
ผู้ใหญ่หนึ่งคนแต่ผู้ใหญ่ตัวเตี้ย
<laughs> อย่าบูลลี่
ไม่บูลลี่แล้ว มันลื่นนะไม่อยากเล่น
ค่อยๆลง ค่อยๆลง
เรานั่งตรงนี้
อ่า ค่อยๆลง
ป้าดู
ระวังหัวนะไกด์มันแคบ
ให้มันเหยียบพื้นได้ก่อน
น้ำธรรมชาตินะคะ จากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ
ไกลไกลไกลอย่าลงทางนั้น
เป็นน้ำมาจากภูเขานะคะ น้ำอันนี้มาจากน้ำตกเจ็ดสีนะคะจากภูวัว
มันลึกมากเลยตรงนี้อะ เออนั่นแหละก็รีบไปหา
ก็จะไหลลงมาสู่แปลงเกษตรของชาวบ้านนะคะ
แล้วจากอยู่ที่นี้
ได้ใช้แหล่งน้ำ
น้ำเย็นมากเลยทุกคน เย็นกับน้ำตกเจ็ดสี
มันน้ำอันเดียวกัน
สนุกมากแถมมีสไลเดอร์ด้วยแต่ตรงนั้นเขาไม่ให้เล่นนะคะ เราก็ต้องเราก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เป็นต้นไปนะตรงนี้ก็จะลึกนิดนึงให้ผู้ใหญ่เล่นผู้ใหญ่เล่นเนี่ยมันจะเป็นแบบสไลเดอร์แบบนี้อันนี้คือ
น่าเที่ยวมาก มันเป็นน้ำตกเล็ก ๆ นะคะ
น้ำแรงทุกคน แม่อย่าเพิ่งกดหยุดทุกคนคะคือมันน้ำมันจะเป็นน้ำลึกลึกเสร็จแล้วก็จะเป็นฟอร์มที่น้ำลึกต่อแล้วเราก็จะมาเป็นตรงนี้แล้วมันก็จะน้ำตื้นๆที่เราเล่นกัน แล้วก็น้ำลึกบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะ ตรงนี้น้ำลึกมากกดไลค์ด้วย